บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ วันจันทร์ที่สี่มีนาสองห้าหกเจ็ดเอามาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง มื้อวันที่หนึ่งมีนา สามตัวบนมันออก เจ็ด สองเจ็ด สองตัวล่างก็คือหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะ เอา มาเบิ่งกันของเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ จันทร์ที่สี่ หกเจ็ด ลาวพัฒนา บน บนวิ่ง ลูด บนวิ่งลูด แปด เก้า บนวิ่งลูดแปดกับเก้า ส่วนจับจับคู่ จับคู่บนนี่ตัวเน้นได้พี่น้องอันนี้เป็นตัวเน้น ตัวเน้นก็มี แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง สี่คู่นี่สิเป็นตัวเน้นตัวเด่น ส่วนตัวกันบัดนี้ ตัวกัน ตัวกันก็มี แปดศูนย์ เก้าศูนย์ อันนี้คือตัวกันบน อืมขีดคือขีดซื่อแท้ อันนี้ตัวกัน ตัวเน้นก็คือแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่ง เก้าสองอันนี้ตัวเน้นได้พี่น้องได้ ส่วนล่าง ล่าง วิ่ง รูด ตัวเดียวกันพี่น้อง บนกับล่างเลขวิ่งตัวเดียวกัน บนกับแปดกับเก้าล่างกับแปดกับเก้า เลขวิ่ง เก็บขี้ขี้ไล่ตาวิ่งตัวเดียวกันนะพี่น้องนะวิ่งตัวเดียวกัน วิ่งตัวเดียวกันแปดกับเก้าบนล่าง บนกับแปดล่างกับแปด วิ่งโลดตัวเดียวกัน เลขวิ่งตัวเดียวกัน ส่วนจับคู่ จับคู่ล่าง แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ สี่คู่นี้คือตัวเน้น มีตัวกันตัวร่อง เจ็ดสาม อันนี้คือตัวกัน เจ็ดสี่ อันนี้ตัวกัน เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันจันทร์ ที่สี่มีนาสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ บนเพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้าส่วนจับคู่ก็มีแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง ส่วนตัวกันนี่ก็มีแปดศูนย์กับเก้าศูนย์อันนี้บน ส่วนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าตัวเดียวกันกับบน จับคู่ก็มี แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่ตัวกันก็เจ็ดสามเจ็ดสี่ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพหลายๆครับผม ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆเรื่องๆเฮงปังๆกันสู่ผู้สุขคน เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ้านเฮาให้โชคคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม